เนียงคุยกระเดากระเดาได้ธรรมดา
จับดอกไม้โมจับดอกไม้มากัน
กันกันนี่พ้องนี่นี่พ้อง
จับต้องโซ่ไป เอา ตั้งนะโมพร้อมผมไม่ค่อยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย จตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายและญาติมิตรสหายที่มีชีวิตอยู่ก็ดีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้พวกเขาเหล่านั้นเมื่อได้รับผลบุญนี้แล้วจงมีความสุขโดยทั่วกันเถิด
สาธุ
ช่วยกันอนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อาบัตถวายด้วยบัตรถวายด้วยอ้องบัตร
อืม